คนเยอะมาก แอบคิดในใจว่าแบบมาจากไหนกันอะทำมาเยอะขนาดนี้
เพื่อนๆในทีมก็ตั้งใจทำแต่เราไม่ตั้งใจทำหัว โหดอยู่นะ
มันเริ่มคิดไม่ออกแล้ว เริ่มดัดแปลงยากขึ้นเรื่อยๆ
ง่วงนอน
หมดเวลาค่ะ ทุกคนเก่งมากค่ะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ถึงจะยังง่วงอยู่แต่ว่าเราไปแข่ง hackathon กันค่ะ มาถึงแล้วค่ะทุกคน ปีนี้คนเยอะมาก แอบคิดในใจว่าแบบมาจากไหนกันอะทำมาเยอะขนาดนี้ แล้วเราจะไปรอดไหมเนี่ย ทุกคนปีที่แล้วก็คือมีแค่ครึ่งหนึ่งของห้องนี้เองมั้ง แต่เราก็จะใจดีสู้เสือกันค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในห้องเนาะกำลังแบบว่าทำอยู่ก็คือตั้งใจจริงๆไม่ได้ไม่ตั้งใจ อ่ะอันนี้ก็แบบว่ากำลังตั้งใจทำอยู่เราจะไม่ไปกวนเขานะคะ คือก็แบบเพื่อนๆในทีมก็ตั้งใจทำแต่เราไม่ตั้งใจทำไม่ใช่เราก็ตั้งใจทำกัน ก็กำลังทำอยู่เนาะ ใช่ก็กติกา เดี๋ยวค่อยอธิบายได้ไหมทุกคนเพราะว่ามันก็ต้องรีบๆทำนิดนึงเนาะมันต้องแบบ set up project นู่นนี่ใช่ทุกคนตอนนี้มันก็อยู่ใน phase ที่แบบ set up project เนาะ แล้วก็ดูพวก Data ว่าแบบข้อมูลมันหน้าตาเป็นยังไงข้อมูลมันดีแย่ยังไงควรจะจัดการกับข้อมูลนั้นๆยังไงอะไรพวกนี้เนาะ ก็คือพวกแบบพล็อตกราฟดูพฤติกรรมอะไรพวกนี้แหละ เอาแต่พูดมากเราไป ทำกันดีกว่าค่ะตอนนี้ก็จะ 11 โมงแล้วนะไป
มาค่ะทุกคนเรามาอธิบายโจทย์กับกติกากันนิดนึงเนาะตัวโจทย์เนี่ยเขาก็จะให้จับว่าแบบ คนนี้จะมีโอกาสเป็นคนเบี้ยวหนี้ไหมอะไรประมาณนี้เนาะส่วนเงินรางวัลก็จะแบ่งเป็น 2 ทางเนาะทางแรกทางด้านซ้ายนะทุกคนก็คือ AI Hack Tournament Prize แล้วก็อีกฝั่งเป็น AUC Tournament Prize ค่ะตัว AI Hack Tournament เนี่ยก็จะเป็นการผสมผสานเนาะระหว่างทางด้าน Technical แล้วก็ทางด้าน Business ไปด้วยกัน ส่วนตัว AUC Tournament เนี่ยก็จะเน้นมองเชิง Technical เนาะว่าใครมีคะแนน AUC ซึ่งเป็นคะแนนวัดผลตัวหนึ่งเนาะมากที่สุดก็จะได้ไปค่ะ
ค่ะทุกคนก็กินข้าวเสร็จแล้วเนาะ สักพักก็แหละก็แบบจริงๆก็นั่งทำแบบปั่นๆๆไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ยังแบบวนเวียนอยู่กับ Data อยู่ใช่ไหมเพราะว่า Data ค่อนข้างจะแบบมีคอลัมน์เยอะมากที่ได้มาก็คือมีประมาณ60คอลัมน์ทุกคนซึ่งแต่ละคอลัมน์มันก็มีแบบความหมายของมันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมต้องจัดการ Data ที่เกิดขึ้นในแต่ละคอลัมน์ดูงงไปอีกเอาเป็นว่ามันก็ต้องจัดการ Data นี่แหละแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็เมื่อกี้ค่ะมีแบบว่า ทาง ผู้จัดทางไอล่าไอฟุ นะได้มาทัก ก็ขอขอบคุณค่ะ Thank you for you all that watch my videos and yeah, thanks for the last year. It was a really good experience and thank you and hope that we'll have fun this year. ค่ะทุกคน ไป นะ
ค่ะทุกคนทีมของเราเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 2 ฝั่งเนาะเป็นฝั่งทางด้าน technical กับฝั่ง business โดยฝั่ง technical เนี่ยก็โดยปกติเลยเนาะทำโมเดลเขียนโค้ดว่ากันไป แต่ฝั่ง business นะก็จะทำพวกคิด feature อะทุกคนมันเหมือนแบบว่าหา insight ในข้อมูลแล้วก็คิด feature ใหม่ๆขึ้นมาเพื่อจะป้อนเข้าไปให้กับตัว AI ตัวโมเดลเนี่ยนะให้มันคิดได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น มีหลายมุมมองมากยิ่งขึ้น
ค่ะทุกคน ก็ ถึงบ้านแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ นั่งอ่าน paper อยู่เพราะว่ามันเริ่มตันแล้วเนาะว่าแบบทำยังไงให้มันโอเคต่อเพราะว่าทำให้มันทำไงให้มันดีขึ้น เพราะว่าตัว feature มัน เริ่มคิดไม่ออกแล้วเริ่มดัดแปลงยากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะว่าก็ลองมาเยอะ แต่ว่า มันก็ยังไม่ได้ดีขึ้น ก็เลยมาลองอ่าน paper เนาะว่า ถ้ากลับมาในมุมของด้านเทคนิค ในมุมโมเดลหรือมุมอะไรเงี้ย เรามีเทคนิคอะไรเพิ่มขึ้นได้บ้าง ก็เลย มานั่งอ่าน paper ค่ะทุกคน
ค่ะทุกคนหลังจากที่เราได้ลองอ่าน paper เพิ่มเติมเนาะเกี่ยวกับเชิงเทคนิคในส่วนของ Machine Learning ก็คือการพัฒนาโมเดลให้ดีขึ้นเนี่ย เราก็ค้นพบหลาย ๆ อย่างที่เราก็ไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนกัน เช่น ปกติอะโมเดลก็จะมีชื่อที่เขาใช้เป็นประจำเนาะก็คือพวก Random Forest อะป่าไม้ทั้งหลายแหละอะใช่ไหม แต่ว่าเราไม่เคยรู้ว่ามันเอามาผสมกัน เอามาหลาย ๆ โมเดลเนี่ยมาช่วยกันได้ เราก็เลยแบบ ลองทำดูซะหน่อยสิ ทุกคนเห็นไหมว่าจริง ๆ แล้วอะมันก็มีมุมที่เราก็ยังไม่ได้รู้อีกหลาย ๆ อย่างในส่วนของ field นี้เนาะในเชิงแบบComputer Engineering เนี้ยคือโลกมันกว้างมากแล้วมันก็ไม่ได้ผิดเลยที่เราจะไม่ได้รู้ มันก็แค่ถ้าเราไม่รู้อะเราก็แค่ทำให้มันรู้ป่ะไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้น เพราะฉะนั้นการแข่ง hackathon ค่ะทุกคน มันก็เหมือนเป็นการเรียนรู้อะไรที่ใช้ได้จริงในระยะเวลาอันสั้น
นี่ก็แบบ <coughs> ที่ทำเนาะเป็นสกอได้ส่งได้หลายรอบ โหดมากที่หนึ่งไม่อยากเปิดดูเลย น่าจะข้ามไป66แล้ว 0.66 ไปอาบน้ำดีกว่า ไปกันจ้า สวัสดีจ้า <coughs> ก็ เมื่อคืนทำถึงประมาณตี 2ทุกคนนอนน้อยมา2คืนแล้ว ไม่มีอะไรมากวันนี้ ทำเต็มที่เหมือนเดิม เมื่อเช้า ก็ตื่นมากด run ค้างไว้ เพิ่งแปรงฟันทุกคน ง่วงนอน นอน ไปเตรียม ออก จาก ตอนนี้ทุกคนถึงแล้วที่แปลว่าถึงมาแต่2-3 ชั่วโมงแล้ว จริงๆก็นั่งทำไปเรื่อยๆแหละ แต่ว่าในช่วงนี้เนาะมันก็จะมี feel ประมาณแบบเป็น question set อะที่ถามเพิ่มเติมจากปกติที่มันแค่ coding แล้วก็เอาแบบอัปโหลดคะแนนขึ้นไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตรงเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนการต้องตอบคำถามเนี่ยเชิง business กับเชิง technical เนาะว่าทำไมผมยุ่งขนาดนี้แป๊บนึง ใช่ เป็นเชิง business กับเชิง technical เนาะ business ก็ business คำถามคืออะไร อืม ถามเยอะมาก strategy increase business value <laughs> โหดอยู่นะ โหดสำหรับแบบทางเทคนิคอยู่ใช่ แล้วก็มีคำถามทางเทคนิคด้วยเนาะว่าแบบใช้โมเดลอะไร ใช้ tools อะไรศึกษายังไงอะไรพวกนี้นะ ก็คือเหมือนเป็นการ support โค้ดของเรามากขึ้นเนาะว่าโค้ดของเราเนี่ยมันมีความ robust มันมีความ ไม่ได้มาแบบสุ่มๆอ่ะประมาณนี้ ใช่ใช่ใช่ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนไปทำ report ต่อเนาะแล้ววันนี้ก็แบบ train โมเดลไปด้วยกด run แล้วก็แบบมานั่งทำ report ด้วย อ่ะ เพื่อนเพื่อนวันนี้เมื่อคืนนอนกี่โมง
ตี 2ครับตี 2 ครึ่ง
ตี 2:30ก็คือเล่นเกม
ไม่ใช่ เล่นเกม เอาใหม่
อันนี้เป็นแบบเป็นทาง business นะคะกำลังแบบ ตั้งใจกันมากๆ <laughs> สู้ๆค่ะไป
อาการตอนนี้ก็คืออยู่อันดับ 10 กว่าแล้วเนาะไม่ได้อยู่1ใน 8 นะ แต่ก็จะพยายามตอบ question set ให้ดีที่สุดค่ะ ก็เผื่อเขาจะเมตตาเราอะเนาะ ก็อย่างที่บอกนะว่าในช่วงเวลาเนี้ยเราก็ต้องพยายามตอบคำถามตัว question set ให้มันเต็มที่อะแล้วก็ต้อง train โมเดลไปด้วยเรื่อยๆ เพราะว่าเขาก็ใช้ AUC score เหมือนกัน เพราะฉะนั้น multitasking ค่ะทุกคน เย่ มาพูดตอนนี้คือทันไหมอะอยากจะอธิบาย AUC score นิดนึงอะเอาเป็นว่ามันคือคะแนนที่ใช้วัดว่าโมเดลของเรามีความแม่นมากแค่ไหน
โอ้โหตอนนี้มันก็คือแบบเที่ยงก็ต้องส่งใช่ไหมแบบ submit พวกฟอร์มที่บอก question set เมื่อกี้เนาะแล้วก็แบบ ก็คือแบบเป็นสกอร์ในปัจจุบันนะคะไปดูลำดับหน่อยไหมได้ลำดับเท่าไหร่
10 9 8
ว้ายว้าย
7 6 5 4
ว้าย
3 2 1หมดเวลาค่ะ ทุกคนเก่งมากค่ะเย้
เย่
304นะคะรอสักครู่นะคะที่
เก่งมากค่ะ
20 จะปล่อยให้ทานข้าวกลางวัน่แล้วก็จะทดเวลา hackathon นะคะ
เย ไปพักผ่อน
ถึงบ่ายโมง 20ค่ะ ระหว่างนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ ส่งไปเดียวให้แม่กินข้าวกลางวันเสร็จแล้วก็ห้อง อันนี้เป็นห้องที่แบบว่านั่งทำ hackathon กันเนาะ ก็นั่งปื๊ดกันไกลถึงตรงนู้นเลย แล้วก็มีกันอีกห้องหนึ่งด้วยก็คือคนเยอะมากทุกคน ปีนี้คนเยอะมาก ปีที่แล้วกี่ทีมอะ26ไหม26ปะ จำไม่ได้ แต่ว่าปีนี้ก็คือ40กว่าทีม ใช่แล้วแบบข้อมูลเรารู้สึกว่ามันแอบแบบยาก ขึ้นด้วยแหละคิดไปเองว่า ไม่น่าคิดไปเอง อ้าวแต่ว่าเมื่อวานแบบไม่ค่อยได้ อัดเท่าไหร่นะเพราะว่า มันเป็นช่วงแบบ เหมือน set up project อะทุกคนแล้วมันก็ ไม่ใช่แค่ set up อะมันเหมือนเราเพิ่งแบบได้ Data มาอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเราก็ต้องแบบเรียนรู้มัน แล้วก็จัดการข้อมูลอะไรเงี้ยก็คือ เสีย overhead เสียเวลาเริ่มต้นในการจัดการ Data ประมาณนึงใช่ไหม แล้วเราถึงจะได้แบบ Data โอเคแหละแล้วก็ค่อยยัดเข้าไปแบบในโมเดลแล้วก็ค่อย test ก็เลย คะแนนมันก็เลยขึ้นแบบช้านิดนึงเนาะแล้วก็ต้องรีบๆปั่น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 ถีบๆคะแนนอะ แต่วันนี้ก็ส่งตอนเที่ยงไปแล้วใช่ไหมตอนนี้จริงๆก็เขาว่าจะประกาศผลตอน5 โมงแต่ว่าก็ทำไปก่อนตอนนี้ก็ทำสกอร์เนาะให้มันเพิ่มขึ้น คงดู Data ดู feature อะไรพวกนี้เพิ่มเติมแหละ ใช่ใช่ใช่ห้องเงียบเพราะว่า ไปกินข้าวกันแต่ว่าแบบเรารีบขึ้นมา เนาะ พร้อมแล้วก็ไปกันค่ะไปไหน ไปทำต่อค่ะ
พอเราส่งสกอร์กับ question set ไปเสร็จแล้วเนี่ยนะ เราก็ยังต้องปั่นคะแนนต่อไปค่ะทุกคน เพราะว่าถึงเราจะไม่ติดตัว AI Hack Tournament แต่ว่าเราก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นเข้า AUC Tournament อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ มันก็ออกแนวอืดๆเหนื่อยๆนิดนึงแหละ ปั่นมาเป็นวันๆแล้ว แต่ก็สู้ต่อไปเนาะทุกคน
สวัสดีค่ะผู้ชม ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา มันเบลอร์อะมัน portrait แต่ก็คือ4 โมง 7 นาทีเนาะ ก็คือ5 โมงก็จะประกาศว่าจะได้เข้ารอบ8ทีมไหม8ทีมนี้ก็คือไปแบบไป pitch อะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าถ้าไม่เข้ารอบเนี่ยก็ยังจะไปแข่งอีกทัวร์นาเมนต์หนึ่งได้ก็คือ AUC Score ก็คือเหมือนวัดประสิทธิภาพโมเดลนี่แหละว่าแบบ เออใครสกอร์สูงสุดใครโมเดลดีที่สุดอะไรเงี้ย ใช่ ตอนนี้ก็ เออก็ลองหาวิธีหา feature อะไรไปเรื่อย มันแบบตันอะเนาะเออก็ค่อนข้างตันตามเวรตามกรรมอะทุกคนก็พยายามเต็มที่เนาะ พักบ้างอยากกลับบ้านแล้วอ่ะง่วงนอนนอนมาประมาณ5 ชั่วโมงครึ่ง2 วันแหละแล้วก็สัปดาห์ที่แล้วป่วย เดี๋ยวมาดูว่าจะป่วยกันต่อไหมเพราะสัปดาห์ที่แล้วว่านอนไม่พอ2 วันประมาณนี้แหละ5 ชั่วโมงครึ่งแล้วก็ป่วย ใช่เดี๋ยววันไปทำต่อค่ะไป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 กันต่อ ก็ จะ5 โมงแหละ เดี๋ยวรอ ประกาศผลรอบ8ทีมสุดท้าย <sighs> ได้ไหมไม่รู้ได้แต่รอดูและทำไปเรื่อยๆเพราะว่าถ้าไม่ได้ก็เผื่อ AUC จะได้อะเนาะ
The first team that passing through is IAI passing through is IAI cut by there เดินขึ้นมา AI cut by there. There you guys, raise your hand. AI ครับผมนะ คุยคุยกันว่าจะเอาไงนะ ให้เวลา นะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำเสียงนี้อีกสักหนึ่งครั้งแล้วเดี๋ยวจะหมดแรงแล้วมี8ทีมนะ There's too many teams, so I came in. I hackathon I แน่มาหลอก So everyone decided to go for the I hack tournament นะ So
ว่ามาอีกวันหนึ่งค่ะทุกคนก็เตรียม present ในการ pitch เนาะแล้วก็ปั่น AUC score เพราะว่ามันก็เป็นหนึ่งในคะแนนที่พิจารณาเนาะ หลังจากที่ส่ง Presentation เรียบร้อยเนาะก็เราถึงเวลามาเตรียม pitch ค่ะทุกคน รอบนี้เนี่ยก็จะ pitch เป็นเชิง business ผสมกับ technical เนาะอาจจะหนักเป็นเชิง technical นิดนึงว่าเราทำอะไรลงไปก็ค่อนข้างจะเล่ารายละเอียดประมาณนึงเลย แล้วก็ด้าน business ก็คือเล่าว่าโอ้โมเดลที่เราเอามาเนี่ย เราเอาไปใช้ยังไงได้บ้างเนาะ
From the center, later forward.
Pitching ครั้งนี้นะคะก็มีเวลาอยู่ประมาณ 8 นาทีเนาะแล้วก็จะเป็น Q&A คือทางกรรมการเนี่ยก็จะถามเราอยู่ 2 นาทีค่ะทุกคน ก็เราตัดสินใจทั้งทีมเนี่ยจะ present กันทุกคนเนาะเพราะว่ามันก็ไม่ได้เตรียม Presentation ไม่ได้เตรียมบทอะไรกันมาก่อนเลย จะได้ช่วยแบ่งเบากันนะว่าใครทำส่วนไหนก็พูดส่วนนั้นไป อย่างตอนนี้นะคะก็จะเป็นตอน Q&A เนาะก็คือทางกรรมการเนี่ยก็จะถามในตัวโมเดลหรือไม่ก็เป็น Business เพิ่มเติมนะคะ อยากจะมาเล่าความรู้สึกตอน pitch นิดนึงเนาะอ๋อก็จริงๆแล้วอะเราก็รู้สึกว่า pitch มาหลายที่ แล้วแหละ แล้วแต่ละที่อะมันก็จะมีความตื่นเต้นความ challenge แตกต่างกันเนาะอย่างที่นี่ก็จะเป็น เชิงเทคนิคเป็นหลักเลยแหละ เพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างจะต้องแน่นในสิ่งที่เราทำไปนิดนึงเนาะแบบ รู้เหตุรู้ผลว่าทำไมเราถึงเลือกทำสิ่งนี้อะไรแบบเนี้ย หลังจากที่ pitch เสร็จเนาะเขาก็จะให้เราแบบไปนั่งฟังทีมต่อๆไปมา pitch ต่อ ซึ่งโหทุกคนมันก็เป็นการเปิดโลกนะว่าแต่ละทีมก็จะมีทั้งเชิงเทคนิคเชิง business ที่มีความทั้งเหมือนและแตกต่างกันแหละ ไอความแตกต่างเนี่ยเราก็จะได้เรียนรู้จากตรงนั้นเนาะว่า มุมมองนี้น่าสนใจนะคราวหน้าเราลองเก็บไปทำดูไหมอะไรแบบนี้ ซึ่ง มันก็คุ้มค่าในการมาแล้วแหละ
โอเคดีใจด้วยครับนะ and last but not least เชิญครับนะ
ขอมาพูดทิ้งท้ายนิดนึงนะคะทุกคนก็ครั้งเนี้ยก็เป็นประสบการณ์ที่สนุกเนาะแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเลย ส่วนใครที่กำลังรู้สึกว่าอยากจะ challenge ตัวเองเนี่ยก็ลองออกมาทำในสิ่งที่เรา รู้สึกอยากจะ challenge มากขึ้นเนาะโดยที่ไม่ต้องแคร์หรอกว่ามันจะล้มมันจะอะไร เพราะว่ามันก็ถือเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งค่ะทุกคน